ฝึกเวทเทรนนิ่งโหดมากเลยอะแต่ทำไมกล้ามถึงไม่โตเลยนะครับเฮ้ยอันนี้ผมอยากจะมาขอแบบแลกเปลี่ยนความรู้จากกลุ่มนักกีฬาที่มาฝึกเวทอยู่ที่นี่นะครับโอ้โหเพิ่งได้แลกเปลี่ยนความรู้กันมาก็มีความเซอร์ไพรส์แล้วก็เลยอยากจะเอามาทำคลิปพิเศษให้กับทุกๆคนด้วยนะครับว่าจริงๆผมเพิ่งเห็นและเพิ่งรู้จริง ๆ เลยนะว่าคนกลุ่มนักกีฬาไม่ว่าจะเป็นแบบเห็นหลายสาขาเหมือนกันนะครับฝึกเวทหนักมากหนักจนผมเห็นแล้วผมตกใจเลยอะถ้าเกิดว่าเป็นคนปกติมาฝึกนะโอ้โหสงสัยคงมีหุ่นเป๊ะหุ่นปังที่สำคัญก็คือกล้ามเนื้อต้องโตขึ้นเยอะมากๆเลยอย่างเงี้ยครับเพียงแต่ว่าหุ่นนักกีฬาที่มาซ้อมกันเนี่ยส่วนใหญ่ผมมีความรู้สึกว่าเอ๊ะเขาจะค่อนข้างไปทางตัวเล็กนะฝึกเวทหนักขนาดนี้นะแต่กล้ามเนื้อแทบไม่ใหญ่เลยอย่างเงี้ยครับถามว่าทำไมเหรอก็เป็นเพราะว่าเท่าที่ผมดูจากตารางการฝึกเขานะครับก็คือเขา cardio กันหนักมาก <laughs> cardio โคตรหนัก แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยเขาเพิ่งไปวิ่งรอบสนาม ที่ไหนก็ไม่รู้อะ ตั้งหลายรอบอะและนานด้วยก่อนที่จะมาฝึกเวทโอเคไหมครับและที่สำคัญคือเขา cardio ด้วยการวิ่งเขา cardio ด้วยการกระโดดเชือกด้วย แล้วเขาก็ยัง cardio ด้วยการที่ไปซ้อมกีฬาของเขาด้วยอย่างเงี้ยครับแล้วเขาก็มาฝึกเวทซึ่งก็หนักด้วย แต่ผมก็อยากจะบอกว่าเนี่ยแหละมันคือสิ่งที่น่าสนใจและอยากจะเอามาบอกให้ทุกคนรู้ว่าการเล่นเวทหนักเนี่ยมันไม่ได้ทำให้กล้ามโตเสมอไป อย่างน้อยกลุ่มนักกีฬากลุ่มนี้ก็มา confirm ผมแล้วล่ะว่าถ้าเรา cardio หนักๆมันก็จะทำให้เราสูญเสียกล้ามเนื้อได้เหมือนกัน แต่ด้วยความที่เขาต้องใช้ความ เขาเรียกว่าความแข็งแรงของร่างกายเขาก็จะทิ้งเวทไม่ได้ แล้วเขาฝึกค่อนข้างหนักมากด้วยนะครับ ดังนั้นขอให้ทุกคนสบายใจได้เลยว่าการทำเวทเทรนนิ่งไม่ได้ทำให้กล้ามใหญ่ขึ้นง่ายเหมือนที่คิด อยู่ที่เราบริหารจัดการและอยู่ที่ไลฟ์สไตล์ของเรา และอาจจะอยู่ที่สาขาอาชีพเราด้วย ถ้ายังไงลองฟังคลิปนี้แล้วลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับ